การศึกษาในอนาคตกับโลกที่หมุนไวขึ้น ในวันที่การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทวีความรุนแรง วิถีชีวิตของผู้คนต่างต้องปรับเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขรายวัน การศึกษาเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมโดยรวมให้ดีขึ้น จึงไม่น่าแปลกที่ทุกองค์กรทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ และระดับท้องถิ่น ต่างเห็นความสำคัญ และให้การสนับสนุนเรื่องการศึกษา ในระดับโลก องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้การศึกษาเป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งเทคโนโลยีและองค์ความรู้ใหม่ๆ กำลังเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เปลี่ยนวิธีคิดของเราต่อการเรียนรู้ แล้วเราจะเตรียมเด็กๆของเราให้เข้ากับโลกอนาคตที่ไม่หยุดนิ่ง และไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ได้อย่างไร จังหวัดสระแก้ว เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความตระหนักในเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้เป็นการพัฒนาการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ซึ่งนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว ได้มีแนวทางการพัฒนา โดยดำเนินงานในรูปแบบของคณะกรรมการ ซึ่งมีทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว และได้ร่วมกันวางแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว มีการดำเนินงานตามแนวทางการพัฒนาในรูปแบบสระแก้วโมเดล เป็นแนวทางการพัฒนา 6 ขั้นตอน โดยทุกขั้นตอนใช้กระบวนการ PDCA ภายใต้การดำเนินการตาม 12 นโยบาย และ 7 วาระเร่งด่วนของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะโครงการที่ร่วมมือกันเร่งด่วน คือ โครงการโรงเรียนคุณภาพ โครงการพาน้องกลับมาเรียน และโครงการสถานศึกษาปลอดภัย จังหวัดสระแก้ว ได้มีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเริ่มจากขั้นตอนการวิเคราะห์ SWOT ผลที่ได้จะมีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้วร่วมกัน โดยเน้น 12 นโยบาย และ 7 วาระเร่งด่วน ในปี 2565 ถึงปี 2567 ซึ่งในปี 2565 นอกจากโครงการโรงเรียนคุณภาพ โครงการพาน้องกลับมาเรียน และโครงการสถานศึกษาปลอดภัยที่ต้องเร่งดำเนินการแล้ว ยังมีโครงการที่ต้องดำเนินการควบคู่กันด่วนคือ 1. โครงการแก้ปัญหาและส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นสำหรับเด็กป.1 ถึงป.3 ทุกสังกัด 2. โครงการพัฒนาให้โรงเรียน 327 แห่ง ใช้หลักสูตรเทียบเคียงฐานสมรรถนะ 3. โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงสำหรับผู้เรียนระดับชั้นป.4 ถึงม.6 ปวช ถึง ปวส และระดับอุดมศึกษาสำหรับการเป็นนวัตกรผู้สร้างนวัตกรรม 4. โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่อาชีพและมีงานทำมีรายได้ระหว่างเรียน โดยในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานการศึกษาในจังหวัดสระแก้ว กระทรวงศึกษาธิการ ท้องถิ่นจังหวัดสระแก้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน หน่วยงานภายนอก เช่น มูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทิศทางเดียวกัน และมีเป้าหมายเดียวกัน คือเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระแก้ว มีคุณภาพสูงสุด คือเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นนวัตกรผู้สร้างนวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ดังนั้นการมีเครือข่ายความร่วมมือกัน พัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว เป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่ง